สวัสดีครับพบกับกะ KIPOK วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ก็นั่นแหละ จะไม่มีอะไรมากกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ อุ๊ย เอา จบ นี่เป็นบ้านของผม ผมสร้างเองนะครับเนี่ย ผมมีทริคนะครับ แต่ผมเดี๋ยวมาบอกทีหลังละกัน มันได้ว่ามี3ชั้นนะฮะชั้นแรกก็จะเป็นชั้นประมาณว่าห้องนั่งเล่น อะไรทำนองนั้น หนังสือมันโคตรเยอะเลยเอเฮียแต่ว่ากูวางไปกูก็ไม่ได้อ่านเลยหรอกอี ก็แหละเป็น ชั้นประมาณว่า นั่งเล่นกับเพื่อนๆอะไรทำนองนี้นะครับ โอเค ชั้นที่2เป็นชั้นประมาณว่าเอาไว้เล่นอ่ะเบื่อๆก็ไม่เล่นน้ำอะไรทำนองเนี้ย เอาให้ไข้แตกตายกันไปเลย อะไรทำนองนั้นฮะ มีสระเล็กกับสระใหญ่ จริงๆมันก็ไม่ต่างกันหรอกแค่มันเล็กกว่าเฉยๆนั่นแหละ ก็ชั้นที่3ก็จะเป็นส่วนของชั้นนอน ห้องนอนชั้นนอนที่ไหนวะไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าห้องนอน ห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนในกล่องนั้นไม่มีเหี้ยหรอกก็วางๆไปงั้นแหละ ก็ประมาณว่านี่คือ บ้านของผมเองนะครับ ก็ผมจะบอกคือแบบผมเป็นคนสร้างเองทั้งหมดเลยนะแต่ไอ้หินเนี่ยกูไม่ได้สร้างเองนะเว้ยกูให้น้ำกับลาวาทำให้ไอ้ จากค่าจ้างมันไปกูจากค่าจ้างมันก็คือให้น้ำมันแดกแล้วมันก็กลายเป็นหิน โอ้เกม นะครับ ก็เป็นห้องประมาณว่า ห้องนอนดูทีวีอะไรทำนองนั้นนะ ประมาณนี้สำหรับบ้านของผมนะครับ โอ้โห โอ้ยจม ทุกที่ที่มีน้ำที่มันมีน้ำละ เจ็บขาได้เลย บันไดกูก็ไม่น่าสร้างสูงเอ้ย ช่างมันละกัน ผมก็ฝีมือการสร้างของผมก็ประมาณนี้แหละ ดูบ้านจากภายนอกโอ้ไม่มีอะไรเลยเหมือนอะไรไม่รู้เหมือนหอคอยโง่ๆที่ไม่มีอะไร แต่พอเข้าไปข้างใน ว้าวนี่มันบ้านเฮี้ยอะไรวะเนี่ยพื้นนี่เป็นกระจกกูนี่มองทะลุได้เห็นทุกๆอย่างแต่ละชั้นเลยชิบหาย <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะนะก็นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นสิ่งอะไรที่ดีมากๆผมสร้างสวยได้แค่นี้แหละครับ ผมก็ไม่ได้มีฝีมือในการสร้างออกแบบอะไรสักเท่าไหร่ช่วงนี้จินตนาการมีน้อยคิดอะไรไม่ค่อยออก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบ้านของผมนะ No God please no why บัดซบ ต้องมาแก้อะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมลืมอะไรไปวะ ใช่ ผมลืมเสาไฟ ถ้าไม่มีเสาไฟกูจะดูทีวียังไง นั่นแหละคือสิ่งที่ปัญหา แต่เกมไมน์คราฟมันดูทีวีไม่ได้โว้โหเก็บ What the ทางลับครับโจรบุกบ้านผม ดีไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมขอกดแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดี ก็ นั่นแหละ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิป24 ชั่วโมงแล้วกันนะ คอนเทนต์24 ชั่วโมงเดี๋ยวจะถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวกดจะทำให้แล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้แม่งโคตรไม่มีเวลาเลยโคตรโคตรงานอย่างเยอะไอ้เหี้ย อะไรไม่รู้มันเต็มบ้านกูหมดอะ หลายอย่าง โอ้ยก่อน สร้างเสาไฟ เอาเสาไฟไว้ไหนดีวะ สร้างส่งไปก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ What the no God please กูจะต้องมาแก้อีกแล้วใช่ไหม ชีวิตกูไม่มีเชี่ยอะไรดีเลย โอเค กูจะสร้างไงต่อดีอ่ะ อ๋อ สักประมาณนี้ละกัน สักประมาณนี้ละกัน ไอ้เหี้ยมันคุ้นๆนะ แต่ ประมาณนี้ละกัน นี่ ไอ้เหี้ย กูนี่ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ทำไมกูมัน ทุเรศชิบหายเลยเหี้ยเอ้ย เอามาไม่เอาไม่เอา เสาไฟ เป็นเหล็ก แล้วก็ ใส่เป็นผมละกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่มันต้อง เอาเป็นอะไรที่มันดูไฟฟ้าได้ ใส่เป็นอุ้ย ใส่เป็นส่วนของเหล็กละกัน ไม่ใช่เหล็กดิมันเอาไว้ช่างแม่งละกันนะ ก็ต่อขึ้นมา เจ็บเจ็บ วางไม่ติดอีกกู โอเค มันก็ดูได้เลยล่ะมั้ง คิดซะว่ามันคือเสาไฟแหละง่ายๆแค่นั้นแหละ ก็เป็นการจบคลิปผมจะกระโดดลงไปฆ่าตัวตาย ไปละจ้า